หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกถลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออก jump back จตุรังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลกขึ้น หายใจออกสุนัขแหลกลง มองตรงไปด้านหน้าจำนะคะสู่ปาชาอาสนะอ่าหรือท่าสควอตอ่ามือไอ้ศอกพักเข้าไป มือดันอก ให้รับรู้ความรู้สึก หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ศอกพักขาไปและหายใจออกเราจะเริ่มข้างขวาหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมเอว หายใจเข้าอีกครั้งยกอกค่ะ และหายใจออกพลิกบ่าค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกอนาตซ้าย หายใจเข้ายกอก และหายใจออกพลิกบิดมาค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกตามองต่ำวางมือเต็ม and jump back จตุรังคะ Upward dog Down dog มองตรงไปด้านหน้าจำสู่นาวาอาสนะวางสะโพกยกขาขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไขว้ขา เข่าด้านหน้าพื้นหายใจเข้า up และหายใจออกนาวาเกต ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไขว้ขาวางสะโพกตามองต่ำวางมือเต็มเอาเข่าและหน้าอกไว้ก่อน up and one นาวา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไขว้ขาตามองต่ำวางมือเต็ม up และหายใจออก นาวา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม up อิสระ นาวาเกต ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหน้าตามองต่ำวางมือเต็มไฟขาวางสะโพก jump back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  จากหลังค่ะ อือฮึ upward dog down dog มองตรงไปด้านหน้าจำไฟขาวางสะโพกสู่สุขอาสนะยอดเยี่ยมมาก วางแขนขา สี่สิบห้า องศาจากลำตัว หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้า และหายใจออก อิสระ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ้ แล้วก็ กำหนดจิต เหมือนเดิมนะคะขาขวาทับขาซ้ายนะคะปทุมอาสนะ มือวางข้างตัก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก หายใจเข้า และหายใจ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก หายใจเข้าวาดมือลง และหายใจ หายใจเข้า และหายใจ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก หายใจเข้า และ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก สุดท้ายกว้าง หายใจเข้าท้องพอง และ ขอบพระคุณค่ะเหมือนเดิมนะคะเอามือสอดค่ะมือสอด
ขอบคุณค่ะ
หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิด ศอกชี้ไปด้านหลังและหายใจออกด้านหลังแล้วนะคะ
ขอความร่วมมือนะคะ หายใจกับตอน หายใจเข้าใช้กำลังกล้ามเนื้อ
ดันตัว และหายใจออกจากนั้นตามองต่ำวางมือเตะเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้ายกขึ้น เพิ่ม และหายใจออกน้องแหวนทำขยุ่มเลยค่ะ ขยุ่มอ่าอย่างนั้นลูกอ่ะเยี่ยม นะคะลูก <laughs> เขาก็ดีใจแล้วอามาสุดนะคะอย่างคุณตุ้งนะคะนิดหน่อย
เขาเลือกเขาเป็นเปลแล้ว
เป็นแล้วเหรอ
เขาไกวเปลแล้ว
เปรขยุ่มค่ะอาจารย์เปรขยุ่ม
เขาไกวเปลแล้ว เขาไกวเปลแล้ว
ใช่ ถ้าจะต้องอย่างคุณตา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะมือเขาเหมือนเหมือนเขามือยาวอ่ะเหมือนเขามือยาวอย่างเราต้องอย่างน้องแหวนต้องใช้อย่างนี้
ตาเขานิ่มมากเลยโอ้โหเหมือนเขาไม่เจ็บเลยอ่ะ เออนี่อย่างนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลย
ถึงจะก้นลอย ถึงจะก้นลอยอาจารย์ก็เหมือนกันนะแต่ถ้าอย่างนี้นะก้นจานไม่ลอยแต่คุณตาเขาลอยอ่ะ
ไม่มีแรง เขาสบายไง
อ่า
ยาวค่ะอาจารย์
ไม่เขาฝึกมาเป็นปีไง
มือเขายาวเนาะมือเขายาวด้วย
เขาฝึกของเขาเองมาเป็นปีๆ
มือสั้นเห็นไหม
เขาเก่งเลยอ่ะกระดูกสันหลังเขาตั้งตรงเลยนะไม่ได้งอ
ไม่ต้องโน้มไปข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่เขาเก่งเก่งโอเคเลย
โอ้ยเหงื่อเต็มเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
โอเคเลยวันนี้วันแรกก็จัดเต็มค่ะ วันแรกก็จัดเต็มค่ะ
ของอาจารย์มัน
มันไม่มีต่อเนื่องไงอาจารย์ต้องจัดเต็ม
แต่ก็โอเค แต่ก็โอเคนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เบาให้
ไม่ก็โอเคแล้วค่ะอันนี้ก็ถือว่าโอเค
ไม่ของอาจารย์ไม่มีคำว่าเบาหรอก
คุณหวาน